สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณฮาวาลี่ ใช่ไหมอ่านอย่างนี้เหรอเนาะ <laughs> ขอบคุณครับผมสำหรับเสียงปรบมือครับ
ไม่มีคนส่งเสียงตบมือให้ด้วย
ใช่แล้วผมโดเนท
ไหนดูดิขนาดนั้นเลยวะ
ลองส่งดิ
เสียงมันเป็นยังไงครับ
ยังไม่หลับไม่นอนหรอครับ
ยังฮะใกล้แล้วครับผม เล่นเล่นก่อนพอดี ไม่เล่นนานมากแล้วครับทีมงานเราจะกระจายกันไปคนละทิศคนละทาง วันนี้รวบรวมมาได้2 คน
เอาอันนี้ก็พอ นี่
อ้าวเห็นป่ะ
<laughs> ตบมือตบมือ
ขอสักแชมป์ก่อนนอนพี่ชุย
นี่เลยฮะตั้งเป้าไว้ครับ ขึ้นฮอแล้วก็จะนอนพักผ่อนกัน
บางทีอาจจะไม่ได้นอนเลยนะถ้าหนึ่งแชมป์เนี่ย
ก็บอกแล้วเราไลฟ์ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้
<laughs>
เดี๋ยวโอเคเอาอะไรเนี่ยนะเซต late game เมื่อกี้แม่งเอ้ยถ้าลูกซองนะได้นัวอยู่ ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงปรบมือเนี่ยมันตบ5 ครั้งเลยนะ
ต้องสัก100 ดอกพี่
ผมนอนก่อนครับ
เมาส์แป๊บนึงได้ไหมฮะไอเกมป่าเป็นไงบ้างครับ
Warm up while you can. We will deploy soon.
<laughs> ตบมือกระจายเลย
<laughs>
โอเค
สนุกสนุก
สนุกดี <laughs> ว่าจะลองมาเป็น ลูกของอะไรนะ อะไรวะมันมีคำพูดอยู่ว่าลูกขุนลูกเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรนะขุนเขาอะไรน่ะ
คือลอง
ได้เล่นแล้วไม่อยากออก
เฮ้ย โห แสดงว่ามันจริงนะเปล่า เสียเวลาฟาร์ม <laughs> มันฟาร์มเยอะไหมอ่ะ เฮ้ยทำอะไรกันน่ะตรงนู้นน่ะ
อ๋อเกมอะไร
มีดลอย
Hostiles dropping into the area.
ไม่โดนเว้ย
Watch the skies.
เฮ้ย11 วิเฮ้ยเฮ้ย เราต้องรอดชีวิตจนกว่ามันจะ 5วิ
เดอะแกรนเรส2หรอ
เออ
โอเคครับผม
Enough training.
ไม่ได้ยิง
Now we face the enemy for real.
น่าจะใช่นะฮะ โอเค ใครอะเจฟฟี่ มา มาดึงด้วย
ลูกชายแห่งป่า
ลูกชายแห่งป่าใช่ใช่ใช่ Son of Forest
โอ้โหสะท้อนแสงนี่แบบสว่างโล่เลย
โอ้โห เรามาแบบทริโอเหรอ
Battle Royale.
สามอีกแล้วเหรอ
สนุกสนุก
ไม่สี่คนหนึ่งหายตลอดเลย
โอเคครับผม อันนี้เราเล่นทีม 4
The Forest มีภาค2แล้วหรอจ๊ะ
มีสี่ แต่มาสามทุกทีอ่ะ
Gas is closing in. Proceed to the safe zone.
มีแล้วหรือเปล่า
โอ้มีคนชื่อนิวนะฮะ sorry นิวนะ
แต่กรีนฮัวเล่นยากกว่า
หรือเปล่า
เดือดเดือด
อืมสักเท่าไหร่ดี
พี่ ไอ้นี่แหละ
800แล้วกัน
โอเค800 800ไปไป
ไป
ไปครับผม ขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็ของขวัญนะครับคุณฮาวารี่ ขอให้หลับฝันดีนะครับผมไม่เจอผีหลอกเหมือนผมนะฮะ แม่งเอ้ยเปิดกล่องแล้วแม่งตกใจชิบหาย ห้องน้ำมันยังมี
ตานี้ขอสัก 80 คิว 55
80 คิวนะฮะ เฮ้ย นี่ไง80 คิว โดดร่มยังร่วงอ่ะ
อือหือเต็มเต็มนะ
โอเค โดนแล้วใช่ไหม
อืมแล้วก็โดนประจำนะ
พี่น่าจะชินแล้วแหละไม่
แอดซูติ้งภาค2ใช้ชื่อว่า Son of the Forest ครับผม
โอเคครับผม Son of the Forest เดี๋ยวเราเก็บไม่เกรงกลัวละ เราชินละ
@havalry อ
โอเค
แล้วใครเข้ามาปั๊มของเราโอ้
เจ๋งเจ๋วเฮ้ยรถอะไรอ่ะไม่ใช่รถไม่ใช่รถ
แอดซูติ้งอออ
เว้ย โอเคครับ สิริผมทำงานดีมากนะฮะ
โอ้โหรอบนี้หมอกลงด้วยพี่
เฮ้ย
ไม่บอกกำลังไป
ไม่เปล่าตก
ตกใจ โอเค
เฮ้ยเจอแล้ว night vision โอเค
รู้เรื่อง
โอเคเอาอะไรออกดีวะแม่งเอ้ยอยากเล่นทุกอันเลย ในละกัน
<chuckles>
night vision ใส่ไงวะ toggle toggle โอเคเจ๋ง โหแล้วเวลา
มาจากดวงจริงพี่ชุย
ได้แล้วทันเดอร์
สว่างไหมครับ
สว่างจ้าเลยฮะ
See you ครับ
สวัสดีครับผม โอเค เฟนรีคอน ถ้าตายบอกพี่นะ
ขอให้ enjoy ครับ
มีเงิน
โอ้สุดยอดนะครับผม enjoy สุดๆเลยฮะขอบคุณมากครับ เจ๋งแจ๋วครับเจ๋งแจ๋ว มา
ยังไม่รู้ว่าไอ้แบ็กแมนมัน damage เท่าไหร่หรือมันทำอะไรได้ไหม
ต้องลองต้องลอง สุ่มอีกครั้งนะฮะ
ระเบิด อะไรนะสว่างล่างอะไรงง
โหยิง
พี่ต้องโดนไหมเผื่อมันใช้ในพวกเดียวกันได้
นะเอาดิ
Your team has entered the safe zone.
พี่สาย รองรับอาวุธอยู่แล้ว
Black All clear.
ไม่โดน <laughs> ไม่โดน
ไม่โดนอ่ะ
เออไม่โดนนะ
โอเค
ทะลุผ่านตัวพี่ไปเลย
โอเคโอเคเจ๋งแจ๋ว
แล้วเพื่อนมันจะไปเอาบอสอ่ะไป
พร้อมยังไง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วกระสุนพร้อมทุกอย่างพร้อม
เต็มเต็มเต็มโอเคไปดิ เราเล่นทีม4มา3อย่างเงี้ยนะ
ไปไปไปครับ
นี่เลเซอร์ เล็งเล็งเล็ง โหหล่อนตลอดต้องถอยออก โอเคแมส ปืนอะไรอะ สนใจปืนดีๆไหมฮะ
อืม
เล็งไม่ได้ว่ะโห
มันเล็งมันเล็งไม่ได้พี่มันต้องใช้ปืนแบบ เอเล็งเล็งข้างอะ
ได้แล้วได้แล้ว
พี่เอานี่ไปปะ
นี่ไงปืนมา
พี่เอาปืนออกไปไหมจะได้เล็งได้
ไม่ได้แล้วได้แล้วไปไหนกันนะครับ
ไปข้างบนไปข้างบน
โอเค กำลังไป รอด้วยรอด้วย แวะก่อนนะ
แวะในแวะอีกแล้วเหรอ
โอเคมาแล้ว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 
เนี่ยรอบนี้ผมเก็บได้สามแล้วนะ
เก็บอะไร
เก็บวิญญาณอ่ะเมื่อกี้เหมือนได้ห้าได้หกอันหนึ่ง
โอ
แล้วก็พอจบเกมไปก็ศูนย์ฮะ
้
ได้สองสามอันอ่ะเหมือนเก็บไปเยอะเลยอะ
โซแคปเชอร์เรตอ๋อนี่ไงข้างล่างอ่ะ ล่างกลางจอเลย
อืมนั่นแหละ 30อัน
โอ้เยอะมากเลยนะ แล้วเราจะเก็บได้ครบปะวะ
ต้องไปหมดเรือละ
หมด
ด่านอะไรเหรอครับ
อันนี้เป็นของ เป็นเหมือนอีเวนต์นะครับเป็นอัลมัสล่าปกตินะฮะแต่ว่าเป็น night กลางคืน นี่ผมใส่แว่นนี้นะ เอาออก ใส่อันนี้ drop ตาม map ครับ เพิ่งเจอ เพิ่งได้ ลำบากตากตำมาตั้งนาน เนี่ย
มีการ์ด drop ด้วยว่ะเดี๋ยวโอ้ไม่ใช่การ์ดไอ้นั่นกระสุน
ไอเราก็ชอบปีนป่ายซะด้วย ไป โอ้ชัดเจนดีนะเนี่ยชัดเจนดีนะเนี่ยโอ้ชอบมากเลย มันต้องงี้ดิต้องงี้โผล่มา โอเคไม่ต้องโผล่หรอกพูดเล่นนะฮะ
ถึงแล้วพี่ถึงแล้วถึงแล้ว
พูดเล่นนะฮะไม่ต้องโผล่มานะครับ มากันเจอกันท้ายๆเกมเลยนะฮะ ปล่อยให้ทีมผม3คนวิ่งกันไปตรงนี้แหละฮะ พังเข้าไป เก็บเกาะเฮ้ยอะไร
ไปยัง รอพี่มาแหละ
เฮ้ยโอเคโอเค
รอพี่เนี่ยเร็ว
ครบเดี๋ยว อันนั้นอะไรอ่ะ
ผมเข้าละ
เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปไงอ่ะ ทำอะไรกันน่ะ
มีคนมีคนมีคน
ชิบหายแล้ว
เออชุบไปแน่ชุบไปแน่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
พี่หน่อยชุบผมหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ
จะรอนั่นอยู่
ข้างหลังพี่อะไรมันตีใส่พี่อ่ะ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
บอสระวังพี่หนี
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ โห เดือดจัด
ระวังที่เพื่อน
เออโอเคโอเค อันนี้ต้องยิงบอสไหมต้องยิงบอสไหม ซอมบี้พวกนี้จำเป็นไหม
ไม่แน่ใจ
ยิงบอสดีกว่าเนาะ เฮ้ยหูยังแรง แม่งไม่วิ่งมาหากูแล้วเออ บอสอยู่ไหนวะ เก็บโซก่อนแล้วค่อยช่วยกันยิง เฮ้ย ระเบิดได้วะระเบิดได้เอ้ย เอ้ย เฮ้ยโดนแล้ว โอ้โห
อย่าไปใกล้ไปดิพี่ห่างๆสิ
โอ้โหแม่งเฮ้ย อะไรวะเนี่ยพามาทำอะไรที่นี่ โอ้โหวิ่งไปหามันอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยโดนอะไรอีกอะโอ้โหพลังมันเหรอ ไอ้พวกนี้แม่งเอ้ย ไอ้พวกผีไม่ได้ลงหลุม เออ โอเค โอ้โห ตายยัง
ตัว
มันตายยัง
ตายแล้ว
โอ้โห ขอบคุณมากนะ พี่ไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยวิ่งอย่างเดียว
ได้แล้วเว้ย
ใครปาอะไรใส่กูวะเนี่ย โอ้โห เออ ยืนเรียงกันอย่างนี้ก็เก็บหมดเลยฮะ ต้องเก็บหมดไหมเนี่ย เก็บก่อนเก็บอันนี้ก่อน โอ้โหมันเขี้ยว เฮ้ย
ต้องออกไปไหม
ออกเลยปะ
ออกเลยออกเลยออกเลย
โอ้โห ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โห โอ้โห ซิริไม่อ่าน
ตึงจ้าตึงจ้า
สอบถามหน่อยครับอันนี้เปิดขายยังหรือไม่ทดลอง ไออันนี้ Warzone 2.0 เนาะมันเปิดนานแล้วครับ ภาค 3 ยังไม่ออกนะเฮ้ยทันเดอร์ข้างหลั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 ง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
วิ่งเข้าไปในเนี้ย เชื่อพี่ดิพี่มีกล้องอินฟราเรด
บ้านผมไหม
ใช่ เชื่อพี่ดิ เอ้าหรือว่าทันเดอร์วิ่งไปวะเมื่อกี้ โอเคช่างมันเถอะเนาะมันผ่านมาแล้ว
ใช่เหรอพี่
มาชาร์จเลยมาถ้างั้นน่ะมา เข้ามาแล้ว
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี พี่หลอน
แสดงว่าทันเดอร์แหละเมื่อกี้
พี่หลอนจัดเลย
หลอนดีแม่งหลอนชิบหายเลยเกมอะไรวะเนี่ย
<laughs>
โอ้โหนี่กล้อง เอ้าไม่ใช่ทันเดอร์เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยเพื่อนอย่าเก็บ
อะไร ตัว
นะเว้ยเก็บนะเว้ย
เพื่อนมีแล้ว
เมา
ชาตะไครพี่ทุย
โอเค ขาดใคร <laughs>
ไป
โอเคครับผม
เรามี night vision แล้วนะฮะ
night vision แล้วบอกแล้วเรา
แล้วเอาเล็ง snipe ได้เล็ง snipe ได้
มาเฮ้ยตานี้ทรงมาว่ะทรงมาว่ะ ปืนอะไรอะ
คนยิงกันคนยิงกัน
เล็งไงวะเฮ้ยโอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ โอเค45นัดอันนี้กี่นัดวะ45เหมือนกัน อันนี้กระสุนลั่นไวกว่า เอาปืนนี่แหละ โอเค
เฮ้ยเพื่อนรอดไปเลยว่ะ
มาบวกดิบวกเลยบวกเลยโอเค ไป
นี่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 
บวกอยู่บวกอยู่บวกอยู่ทันทันเดอร์ทันเดอร์เพื่อนแม่งเบรกว่ะ โอเคพี่รอดมาละ เอาเลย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  ล่วงดาว โอเคล่วงหนึ่งขวาขวาขวามือขวามือขวามือ ไม่ล่วงเหรอข้างหน้าพี่มีอีกตัวหนึ่ง
ไม่ลงไม่ลง ลงหนึ่งลงหนึ่ง
ร่วง โอเคไปอีกตัวโอเครู้เรื่อง ขอเก็บได้ไหมโซนนั้นเฮ้ยไม่ทัน อดแล้วผม ไม่มีแรงใจที่จะเล่นต่อเลยครับโซหาย เดี๋ยว ไปไหนวะ มีสไนนี่หว่าเจ๋ง ยิงเลยนะฮะ
ไม่มันมีเยอะอยู่แถวเนี้ย
โอเคหมดแล้วแหละไอตัวเมื่อกี้เตลิดไปไหนแล้ววะ มาฟาร์มเพื่อน เฮ้ยปืนมันดีว่ะ M4 ไม่เอาอะ ลัชพันซับ ไว้ หนึ่งนัด <laughs> อันนี้ดีกว่าเฮ้ยของเล่นของเล่นของเล่นพรีเชียด อาร์เมอร์เพลท
ร่วงเต็มเลยนะฮะ
ลูกซองไม่เอาก็ได้วะ โอเค เซมิก เฮ้ยเราอยู่นานเกินไปแล้ว sniper ยิงพี่มาโอเค โดนแล้วโดนแล้วแถวนู้นน่ะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
แถวไหนแถวไหนยิงมา
เฮ้ย snipe โอเคหลบหลังนี่ก่อนตรงไหนวะ
ข้างบนหน่อยดิ
จะเอาไอ้นี่ส่องมันเลย เห็นยังเห็นแล้วบอกด้วย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
มีพรีเชียส
มี air strike เลยพี่ผมอะ
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
เออพี่ก็มีนั่นแหละพีเชียสนั่นแหละแอสไตนั่นแหละ
เชียด air strike นะ
โผล่มาอยากกินเอเทน วอทรอสก็โผล่มา แม่งเลย
หมอไม่เห็นเลยนะฮะ
ไม่โผล่มาวะ
ไปไปไปดีกว่า เข้าวงดีกว่า
อื้อ อ้าวเพื่อนนอนตรงนี้ครับ ทำไรฮะ นี่เราอยู่ในวงนะใจเย็นๆนะ เรา play safe ได้อยู่นะเนี่ย
Night Vision ออกนะฮะที่จริง Night Vision ออกก็ดีนะ คนละแบบ
โอเค
อ้าวไว้เฉย
เจ๋งแจ๋วทีมไว้ไปแล้วไอตัวเมื่อกี้นี่หว่า
ใช่ไหม
ใช่ใช่ขอครับขอหน่อยฮะผม
ตรงไหนวะ
โอเคมีกำลังใจในการเล่นละ
เอาเรื่อง
เก็บแท็กไว้
ผมมีกล่องกระสุนสองอันนะ
โอเค
ถ้าจะเอา
ทราบรับทราบเอ้ยหน้ากาก UAV กดเลย โอเค ทีม safe
มีแววแชมป์ละพี่ชุย
มีไหม โอเคมีข้างบน
ธรรมดานะฮะ
Your team is in the safe zone.
<laughs> คือ อยู่ตรงไหนครับ
ไม่รู้ครับยิงโคตรไกล500
13 ทีม
เมตรครับ
นู่นไงข้างหน้าเราขวามือ
ไม่โดนอะไรเลยนะ
เข้าบ้านก่อน ยูฮู อะไรอะ เกียร์แก๊ส
UAV is being fuel. RTB at this time.
เราระดับเราตบเดียโบเรียบร้อยนะเมื่อกี้ โอ้โหทางนี้ห้ามเดินเด็ดขาดอันตราย ขวามือมีป้อมมันเห็นเราอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยพี่ไม่ได้เก็บไอ้นั่นมาไอ้ perk อะไม่มีว่ะ
เนี่ยเราก็เดินไปนี่นี่
รอเอาแล้วกันนะ
แล้วเพื่อนไปอยู่ไหนวะ
เพื่อนมันเห็น
ออกไปซื้อของ
stronghold ไงมันเลย drop ตรงนู้น stronghold อ่ะ
ไม่น่ามีนะน่าจะไปกล่องไอ้กล่อง1,000 เมตรเลยอะ
ไกลมากกองเราอ่ะ
เกินไป มันน่าจะมาตอนเราอยู่ในนั่นพอดีไงมันเลยเป็น1,000
โอเคไม่มี
เมตรอะ เฮ้ยนี่มันหน่วยซิล
ซิวของแท้
จุ่มน้ำไป
Hostile UAV in the area.
UAV ว่ะไม่มีอะไรกันตัวเองเลยนะ
เฮ้ยในบ้านในบ้าน
เฮ้ยมี ขบวน
เฮ้ยหลบเลย air strike มาแล้ว เอ้า
อื้อหือ โอ้โหโดนจนได้นะ เราอยู่เมื่อกี้
ไม่ร่วงเหรอวะ ไปไหนวะ
สิ่งโซแซดมาก
เฮ้ร่วง เฮ้ยไป แล้ว
Your squad mate has entered the gulag. Surviving
เอ้า
มีหมวกตกทอดให้เราด้วยนะ
ค้างนี่วะ แม่งเอ้ย
เออหมดนะ
เสียดาย โอ้ ไอ air strike แม่งพากูแพ้เลย เรียบร้อยติดคุกเลย
Deploy.
โอ้โห สู้ๆนะแจ๊
Your squad mate has failed. They are returning.
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูให้ เฮ้ยยึดเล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 ยเดี๋ยวดูหลังให้ดูหลังให้ดูหลังให้
<laughs> เรียบร้อย
โอเคแล้วใครจะดูหลังไอพี่ทีนี้ <laughs>
ล่อนรอนะฮะ
โอเค
เฮ้ยเร็วจังอะ
คงไม่มีใครเป็นผู้อ้าวกำลังจะ
ไหวไหมพี่ว่าไหวไหม
พี่ว่าพี่ไหวอยู่แล้ว
พี่อยู่ไหนก่อนพี่ยังไม่เห็นพี่เลย
แต่ว่าตอนเนี้ย เพิ่งเริ่มครับผม
ผมรอ ไม่งั้นเดี๋ยวต้อง
โอเคเพลิงเผากันเลยทีเดียวเชียว อ้าวเพื่อนออกสายว่ะ
เอ้ยเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยธรรมดาธรรมดา
เอ้ ย โอเคไม่ต้องไปตรงนั้นละ
เรามัน
ตรงไหนดีพี่
<laughs> สโกฟิลอยู่แล้วไมเคิลสโกฟิล เดี๋ยวนะฮะ
เอาแบบเอาตรงไหนดีบ้านๆไหม
บ้านเดียวาไป
บ้าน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 แบบเล็กๆพอ
อย่างน้อยก็
เอาตังค์
อาวุธครบอะตอนนี้แต่คืออยากได้กล้องมากเลยชอบมากเลย มา
Your team has entered the safe zone.
อาวุธครบว่ะ ของจริงว่ะ โห13 นัดเอาไปยิงไข่วะเนี่ย
เหลือสองเลยนะเราตอนนี้
.50 โอเคนี้ดีกว่า
ผี
ปึ๊บ C4 ว่ะ ซีคอยว่ะ โอเค บ้าเอ๋ย
มันกด UAV แบบที่เรา อื้อหือโดนเต็มหน้านะ อืม
เทมปัสเลเซอร์แบ็ก โอเคใจคอจะเป็นปืนกลคู่เลยนะจัดไป โอ้เมื่อกี้นึกว่า air strike ได้ใช้ไปแล้ว พอเปลี่ยนกลับปุ๊บ
เป็นไง
แม่งก็ยังอยู่คาเหมือนเดิม เมื่อกี้แพ้เพราะ air strike ค้างบอกเลยครับ
อืม
อุ้ย มึงยังตามกูมาอีกเหรอ
จำสแกร์จำสแกร์ <chuckles>
ช็อกเลย เอา sniper ไหม
เอา
sniper snipe เคาะหน่อยนะ
ได้มา
จะ มันเก็บไม่ได้ว่ะ
โอ้สไนนั่นน่ะสไนนั่นไม่เอานะ
ไม่เอานะงั้นพี่ไป
ไม่เอาไม่เอา
เสริมแล้วนะ
มาเดมาเด
มาแล้วพี่ไปเติมแล้ว มีกล่องกระสุนว่ะ
เนี่ยเราได้สไนแล้ว เนี่ยพี่ก๊อฟมาเอานี่ผม พี่ดีหน้าให้ผมเลย
โอเค พี่มีกล่องกระสุนนะ
มาเดมาเด
เปิดกล่องให้พี่ด้วยเปิดกล่องทุกอันเลย
อืม
แม่ง
ไม่ได้หมดเลย ลูกซองลูกซองดีกว่าดีกว่าโอเค
โอเคกล่องกระสุนกล่องกระสุนเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
มาวางวางวาง
มาจัดไปจัดไปเราเน้นเป็นทีมหมดแล้วโอเคโอ้โหอะไรเต็มหมดเลยวะเนี่ย โอเค
เออ นี่กล่องของเราของจริงอันนี้
สัก2 เซต
กลางน้ำป่ะพี่พี่ไหวไหม เฮ้ยคนมาคนมา
ไหวอยู่ ไหน
มีคนมามีคนมาอยู่ในบ้านในบ้านนี้
ชี้ด้วย ไม่เอ้ยกระสุนหมด
ลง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 
เฮ้เจ๋ง สวย โอ้โหทีมเวิร์ก ชัดเจน
ไม่แบ่งด้วยนะ
โอ้ แบ่งดิ อะไรอะเซลเพจ
Gas is inbound.
เปิร์กโอเค
สไนเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโดนโดนโดนออกฉีกไปนู่นเลยไปนู่นเลย
โดนแล้ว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 
Move to the safe zone.
ใจคอ ระวังขากลับไปก่อนไปก่อนไปก่อน
นี่ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามีตัวนึง ก็แตกก็แตกก็แตก
โอ้โดนหมดแล้ว นอนก่อน เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็ก ไป ทันเดอร์ใจเย็นใจเย็นเอาไป
หัวแตกหัวแตก
มันลงล่างมาแล้วเหรอ โอ้เขาบ้านมาแล้ว
ไม่โดนเสียดาย
นู่นบนบ้านมีบนบ้านมีบนบ้าน หลังคาชั้นสองเลยเยอะจัด โอ้โห
โอ้ยยิงมายิงมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ลงก่อนแล้วกัน เนี่ยแล้วคุณมาล้อมผมอย่างเงี้ยชิบหายแล้ว ยูฮู
ลงมาตรงนี้หน่อย
ยูฮู ชาร์จละ โดนละ แม่งเลย มีเกาะให้ฉันบ้างไหม
Gas is closing. Get to the new safe zone.
ทันเดอร์ UAV
โดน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 
มันรอบทิศเลยว่ะทันเดอร์ อ้าวอ้าวมีตัวตามหลังพี่เอ้ย
โอ้มันตามมาจบเลย
โอ้โห สไนยิงรู้ว่างไปแล้วครับผม
Hard out there. Return to base for debrief.
มันตามหลังเรามาเลยป่ะโอ้โห
โอ้จุ้มกิ่มเลย
แย่เลย
จุ้มกิ่มมาก โอเค
โอ้โห
โอ้โหที่แปด
เยอะ โอ้เลยว่าเยอะฮะ
Moving.
พอยังตีหนึ่งกว่าแล้ว
โอเค โอเคครับขอบคุณทุกคนนะฮะ
ก็โอ้โหโดนสภาพนี้ไปรู้เรื่องนะ
ขออนุญาตพักผ่อน
อันดับ8
แยกย้ายพักผ่อนตามอัธยาศัยครับผม ขออนุญาตลงไลน์นะครับ ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าเลยนะ
Give it to me like.